อืมครับ
ต่อปีนะครับ8
ถึงขั้น
ชั่วโมงต่อปี
ไม่ใช่ผมครับ
พี่เหมียวนี่8 ชั่วโมงต่อปีนะครับ 8 วินาที
สไตล์แบบไหนสไตล์แบบไหนที่เราชอบอ่ะ
สไตล์ rock and roll ครับผม
ครับ Rock and roll อ๋อเอ๊ะนี่เหมือนพี่เสกเลยนะ
โอ้ สุดยอดเลย
เป็น rock and roll แต่แบบ
อ่า
ลักษณะ rock and roll ที่ชอบเนี่ยเป็นแบบพวกจิมมี่เฮนดริกซ์หรือว่าลักษณะยังไงครับผม
ลักษณะไอ้จิมมี่เฮนดริกด้วย
อย่างนั้นเลยแบบพิเศษเลย
แบบที่เล่นเลยใช่ไหม
อย่างพิเศษนี่จิมมี่เฮนดริก
ก็คือเน้นอารมณ์เป็นหลักนะพี่อารมณ์แบบ feeling ต้องมาก่อน
อย่างเงี้ย
ร้องด้วยไหมร้องด้วยไหม
ร้องด้วยครับ
ร้องด้วยเหรอ
โอ้ ไอ้เมื่อกี้ตอนร้องเพลงอะไรส้มตำเมื่อกี้ก็ไม่อยากฟังแล้วยังจะพยายามเหรอเนี่ย ยังจะพยายามร้องกันเหรอเนี่ยเมื่อกี้
ได้ ใส่พวกเครื่องปรุงอะไรก็กลายเป็นตำมั่วซั่วไปแล้ว
ว่าน้องตื่นเต้นแต่จริงน้องเขาเด็ดมาก
โอ้เด็ดมากครับผม
นะครับ หารู้ไหมว่าเนี่ยน้องเขาเนี่ยต่อไปเราจะต้องไปติดตามเขานะเพราะเขาจะเป็นดาราดังนะฮะ
โอ้ โหสุดยอดเลย
มีแววมีแววมีแวว
มีแววครับมีแวว
มีแววมีแวว
เราต้องพึ่งพาอาศัยเขาแล้วครับผมครับผม
ช่วยเหลืองานพวกพี่ด้วย
เอางี้
คือถ้าน้องรวยพวกเราก็รวยครับ
เอางี้พวกเราฝากเนื้อฝากตัวดีไหม
โอเคครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ขอโทษ
น้องฟิล์มครับผม
ผมฝากด้วยครับผม
ขอโทษด้วยนะคร
แหมั
บพี่ตีครับ
ไปไหนก็
เห็นบอกซุ่มทำอยู่เหมือนกันทำเพลงอยู่เหมือนกันใช่ไหมน้องฟิล์ม
ครับผมครับผม
ครับ
ก็เขียนเนื้อเพลงประมาณตั้งหลายเพลงแล้วฮะ
อ๋อนะครับ จากที่น้องเขาเล่นได้ขนาดนี้นะครับมีแรงบันดาลใจแล้วแรงบันดาลใจยังไม่พอนะ
ครับผม
แถมมีแรงหนุนจากผู้ปกครอง
โอ้มีแรงหนุนด้วยครับนั่นแน่
จากผู้ปกครองด้วย
อันนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมากจริงๆเพราะว่า
ใช่
เดี๋ยวนี้เยาวชนเรา ถ้าเล่นกีตาร์หรือว่าเล่นดนตรีต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดขอให้ผู้ใหญ่เข้าใจตรงนี้ด้วยแล้วก็ช่วยดูแลกันนะครับช่วยดูแลกันให้คำแนะนำที่ถูกต้อง
ครับ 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 ครับ
ประเทศชาติจะได้มีนักดนตรีดีๆ
ครับ
ครับ
เจริญเจริญครับผม
ได้บอกยิ่งได้พ่อแม่เข้ามาสนับสนุนในเรื่องพวกนี้ยิ่งเป็นผลดีกับนักดนตรีเรานะครับผมเพราะเยาวชนไทยเราก็อยากให้ผู้ปกครองเข้าใจว่าการเล่นดนตรีไม่ได้เล่นเพื่อสิ่งเสพติดก็ดีอะไรเรื่องของผู้หญิงเรื่องอะไรก็ดีเราเล่นเพราะว่าเรารักใน
ใช่ใช่ใช่ ครับ อืม
อาชีพนี้หรือดนตรีจริงๆครับผม
อย่าเสียเวลาดีไหม
ครับ
พบกับ
อ๋อผู้ปกครองได้ครับผมได้เลยครับผม
ผู้ปกครองได้ไหม ครับผม เรียนเชิญครับผมผู้ปกครองครับผม
อ๋อ
ทำทะละ
นะฮะ
สวัสดีครับผม
ลำทำทำขอบคุณครับแหม ไม่ใช่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ผิดด้านโอ้ยเราก็ไปด้านอื่นแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเชิญหาตั้ม
นั่นกันเลยครับเดี๋ยวต้องหาที่
ตั้ม
เอาตั้มไม่มีที่นั่งแล้ว
อยู่ก่อน
นี่เดิมนะคุณตั้มอ่ะ
พี่ตั้มโอเค
เอาได้ครับได้ครับ
นะครับผม
เดี๋ยวจะมีเชิญใครมาอีกป่ะครับพี่
บึ๊ ฮะ เดี๋ยว
ผมจะได้ขยับนิดหนึ่ง
ถ้าเชิญเองนี่ต้องขี่คอพี่นะครับ
น้องฟิล์ม น้องฟิล์ม พี่เมื่อกี้ที่บอกมานี่บอก บอกว่าพี่สาว ฮะ
ก็ ไปไหนก็เจอเจอคนทักไอ้คนนี้พี่สาวเหรอ
ไม่ตอนแรกน่ะตอนแรกที่เขียนบอกมาเดี๋ยวผมไปกับคุณแม่
อ๋อ อ๋อครับผม
ผมไปคุณแม่แต่เห็นเดินมาบอกเฮ้ย ใช่คุณแม่หรือเปล่าเขายังงงอยู่นะเต๋
ก็ตอนแรกเรา
ครับผม
ฮะ
เห็นพี่เหมียวเข้ามายังแอบขอไลน์อยู่เลยครับ
ฮะ ขอไลน์อะไรจ๊ะ
ขอไลน์ของพี่
ขอเบอร์ไลน์ครับผม
อ๋อ
ครับ
เหรอ
ผมบอกไม่ใช่ครับอันนี้เป็นผู้ปกครองของน้องครับ
นี่เจ้าชู้เนี่ยตาเหมียวเนี่ยฮะ
เจ้าชู้ครับเจ้าชู้ครับออกเสือเจ้าชู้เนี่ยไม่ได้ครับทุกคนเนี่ยมาเสร็จพี่เหมียวหมดครับผม
ประทานโทษนะ นี่เป็นการแสดงนะครับผมเป็นการแค่การแสดงครับผม น้องครับขอเบอร์หน่อยครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่การแสดงครับการแสดง
คุณแม่มีส่วนช่วยยังไงให้กับน้องฟิล์มครับผม
ก็สนับสนุนทุกด้านนะคะคือเห็นแววเขาตั้งแต่เล็กอ่ะคือเขาจะชอบฟังเพลงมาก
ชอบแหกปาก
ครับ
คือว่าตั้งแต่เขายังไม่ได้พูดเลยนะกำลังแบบจะหัดพูดอย่างเงี้ย
ครับ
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 เขาจะฟังเสียงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็จะฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกก็อย่างที่บอกกับ
ผม
ครับ
วิดีโอตั้งแต่สมัยเล็กๆอ่ะ
อ๋อ
พังไป 3-4 เครื่อง
เห็นคุณแม่บอกว่าพวกวิดีโอพวกเทปนะเดี๋ยวกอไปกอมากอไปกอมา
ก็อยู่นั่นน่ะก็เพื่อจะฟัง
ครับผม
อ๋อ
รอจนยืดยืดแล้วก็ไปแช่ตู้เย็น
อ๋อ
แช่ตู้เย็นเสร็จแล้วก็ออกมาฟังใหม่ใช่ไหม
เทคนิคนี้ใช้อยู่
แล้วพี่อนาถาแล้วครับอย่างนั้น
เทคนิคนี้เขาใช้อยู่นะ
โอ้โหต้องจนขนาดพี่เหมียวเท่านั้นครับจะทำได้ครับ
บ้านผมยังมีตู้เย็นครับผม
อ๋อไม่ตู้เย็นครับ
ครับผม
อ๋อ
บ้านผมไม่มี
พังไปหลายเครื่องแล้วคุณแม่
หลายเครื่องหลายเครื่อง
อ๋อนั่นคือแวว
แล้ว แววที่ออก
ที่คุณแม่มองเห็น
แล้วเขาก็ชอบทำเพลง
อ๋อ
ร้องเพลง
อ๋อ
แล้วตั้งแต่เข้าโรงเรียนก็ได้ประกวดร้องเพลงมาตลอด
ครับ แวว
แต่ว่า
แววครับแวว
แววการเล่นดนตรีนี่เพิ่งมาออกตอนประมาณม.1 ม.2 อันนั้นได้แรงบันดาลใจจากผู้หญิงเป็นนักเรียนตอนนั้น
อ๋อ
รุ่นพี่ม.3
เล่นของสูงนิดนึงนิดนึง
ไปยืน
ตอนนั้นอยู่ประมาณอนุบาล3เล่นม.3 เลยข้ามขั้นมากเลย
เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจความภูมิใจ
อ๋อครับผม
ไอ้คิดลามกจกกระเปดนะมอบให้ BKK ไปเลย
ครับผม
ไอ้ BKK
ตรงตัวมากครับตรงตัวครับ
ทุกเทปมันดูโอ้โหจริงๆ
มันเป็นการแสดงแบบที่พี่เหมียวบอกแหละครับมันคือการแสดงครับผม
เฮ้ยแต่แววตามันไม่ใช่นะเนี่ย
เอาไว้บังไว้ก่อนบังไว้หน่อยจะรู้ความเป็นจริงนะครับ
ผมเห็นด้วยผมเห็นด้วย
เห็นด้วยครับโอ้ทับผมมันเข้าไปครับผม
ครับแล้ว ในช่วงนี้ เนี่ยแววการเล่นดนตรีของน้องเขาค่อนข้างเยอะมาเนี่ยคุณแม่มีส่วนช่วยยังไงบ้างในช่วงนี้
ค่ะตอนนี้ก็คือ มีการให้เขาเรียนดนตรีเพิ่มเรียนโน้ต
ครับ อ๋อ
เรียน basic เรียนคือเรียนเกี่ยวกับดนตรีนี่แหละตอนนี้
ครับ ให้เยอะขึ้น
ใช่แล้วก็มีการสนับสนุนเรียนร้องเพลงด้วย
ครับ อ๋อ เนี่ยผมเห็นด้วยนะครับผมเพราะว่าเล่นกีตาร์อย่างเดียวไม่ได้เราร้องด้วยแล้วดูหน้าตาน้องเขาโอเคเลยครับผมนะฮะเหมาะที่จะเป็นนายแบบหนังสือพระ
ใช่ ใช่
พี่ก็หักมุกขอโทษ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 คุณแม่ขอโทษ
หมดความน่าถือเนี่ยพี่
แต่ความเป็นทางการของผมจะหมดลงเพราะปล่อยมุกไปไม่ถูกเลย
ไม่มีเหลือแล้วครับความเป็นทางการของรายการนี้มันไม่มีเหลือมานานแล้วครับผม
ไม่เหลือแล้ว
มันเคยมีเป็นทางการสักเทปไหมครับเนี่ยไม่มีหรอกครับไม่มีนะฮะขอ confirm ฮะ
พี่เหมียวมีอะไรจะถามน้องไหมในเรื่องของ ในฐานะที่เราเป็นมือกีตาร์ครับผม
ครับผม อยากคุยเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ว่ามีอะไรบ้างครับผมที่เป็นหลักๆของเราอะนะครับผม
ก็ใช้มาเยอะเหมือนกันครับผม ไอ้กีตาร์ที่ใช้ตั้งแต่เล่นดนตรี ในวงโรงเรียนเลยก็คือยามาฮ่า
ครับผม
ตัวสีดำแต่พังไปแล้วครับ
ครับผมและปัจจุบันนี้เอาปัจจุบัน
เอาปัจจุบันนี้นะฮะก็มี2ตัวหลักๆก็คือยี่ห้อ
เอาแบบ ครับผม
Squier
ครับ
แล้วก็ยามาฮ่าไอ้ RTX 510นั่นเป็นตัวเก่า
อ๋อครับผม
ส่วนเอฟเฟกต์ที่ใช้ ก็เมื่อก่อนเป็นมัน multi effect นะ
ครับผม
ก็ใช้เวลายี่ห้อเหมือนกันอย่างเช่น Toneworks Korg AX 1500G แล้วก็ Boss ME 25
ครับผม
ที่เปลี่ยนมาใช้ Shark Effect นี่ก็เพราะว่า ผมเห็นในหนังสือ
ถึงขั้นจะอ้วกเลยครับเพราะพูดที่ใช้เอฟเฟกต์
ถูกบังคับถูกบังคับ
เอ๊ะมีใครเอาปืนจ่อข้างหลังหรือเปล่า เอากล้องมาดูข้างหลังว่าไม่มีนะไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
พูดจากใจพูด
การบังคับครับ
รู้จักใจ
จากใจ
มันต้องเค้นจากใจมันต้องเค้นจากเส้นจีออกมาถึงหัวใจแล้ว
พอพูดถึง Shark รู้สึกสั่นๆยังไงไม่รู้ โดนบังคับมาป่ะ
ไม่ เราเห็นในหนังสือ Overdrive มั่งแล้วก็หนังสือสื่อการสอนของ
ครับ ครับ
พี่หมูไคโรสโคปบ้างอะไรอย่างเนี้ย
อ๋อ
ก็มาเห็นเอฟเฟกต์ยี่ห้อ Shark อะไรเนี้ยผมก็เอ๊ะ
ครับ
จะดีหรือเปล่าว่าก็เลย
ครับ
ไปที่บริษัทนี่เลยพอเจอพี่ตุ๋ยวันแรกนี่ก็เกรงมาก จนแบบทำอะไรไม่ถูก
ครับ
ก็เลยสอย Overdrive ไปตัวหนึ่ง
พองงๆแล้วซื้อของ
เกี่ยวไหมเนี่ย
<laughs> ดีครับดี
แนวซื้อแบบซื้อเพราะความอึนนะซื้อเพราะความอึน
เอ๊ะมีคนมาอย่างนี้บ่อยๆก็ดีครับพี่ค่าตัวพวกเราได้เยอะขึ้นครับผมดีครับผม
ซื้อเพราะความเกรงใจนะ
ความเกรงใจอึนไว้อึนมาซื้อเราเลย
แต่ ให้ได้มาลองเฮ้ย ติดใจอ่ะ ติดใจแล้วก็มาทุกเดือนทุกเดือนอะไร
โอ้โห ก็เลยหลอกคุณแม่มาซื้อประจำเลย
ครับผมมาซื้อประจำเดือนเลยครับผม
ซื้อทุกเดือนทุกเดือนค่ะทุกเดือน
ซื้อทุกเดือนไม่ใช่ซื้อประจำเดือนนะ
ตอนนี้คือแม่เมื่อจะขายบ้านขายที่ดินมาซื้อเอฟเฟกต์
ประจำเดือนมันน่ารัก
Shark หมดแล้วครับผม โอ้ยลงทุนมากเลยเนี่ย
ประมาณนั้น
เนี่ย
แต่ดีครับเพราะว่าผู้ปกครองส่งเสริมลูกก็จะทำให้ลูกเขามีโอกาสที่จะได้เล่นดนตรีได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับเป็นเรื่องที่ดีครับผม
ประมาณนั้นละ
ครับผมก็นี่ก็เป็นข้อดีอย่างนึงครับสำหรับผู้ปกครองนะฮะที่มองเห็น
ครับ
ความสำคัญของการเล่นดนตรีนะครับ
ครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ปกครองเรายังเข้าใจผิดๆในเรื่องของดนตรีอยู่บางทีก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของมอมเมาก็ดีอะไรก็ดีอย่างเงี้ยอยากให้ทางด้านผู้ปกครองฝากผ่านทางด้าน Shark TV ด้วยดีกว่าครับผมว่า
ฝากถึงผู้ปกครองท่านอื่นๆนะฮะครับผมครับ
ครับผม
ค่ะ ก็ อยากฝาก
ทุกท่าน
ทุกท่านที่เป็นผู้ปกครองนะคะคือถ้ามีลูกคือถ้าลูกชอบอะไร
เล่นดนตรี
ในทางที่ไม่ผิดอย่างเงี้ยเหมือนอย่างว่าชอบดนตรีชอบเรียนร้องเพลงชอบ วาดรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีแรงสนับสนุนเราก็สนับสนุนนะคะเพื่อลูกเราจะได้ไม่เดินทางผิดค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
งานเลยโอ้โห
ค่ะ
เป็นข้อคิดที่ดีครับเป็นข้อคิดที่ดีครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับ
เยี่ยมเลยครับผม
อย่างนี้ ตัวน้องก็อนาคตจะไกลขึ้นครับเพราะว่าพ่อแม่เข้าใจ
ครับครับ
ในการเดินทางของน้องเขาครับผม
ครับผม ครับผมนี่ก็คือรายการดีๆนะครับผม SharkThailand.tv นะฮะสำหรับผมนะฮะตุ๋ยมิวสิกแล้วก็น้องตั้มบีเคนะครับผม
ครับผม ตั้ม BK31 ครับผม
ตีเหมียวซิล่าครับผม
ครับผมนะกับน้องฟิล์มและก็คุณแม่ครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีคร
ครับ ครับ สวัสดีครับสัวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมยังไงก็พยายามเข้าครับผมและเดี๋ยวเบอร์ไลน์แล้วก็ให้พี่เหมียวนอกรอบได้ครับ
บ
ไม่ได้ครับผม เดี๋ยวจะโดนแท่นกระบาลนะโดนน้องฟิล์มพัดก้านคอ
ตกลงเขาไม่ใช่พวกตุ๊ดพวกเกย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับพี่
จริงเหรอผู้ชายทั้งแท่ง
หน้าตาอย่างนี้ก็ผู้ชายทั้งแท่งครับผม
จริงเหรอ
คือจริงๆแล้วเนี่ยครับ
แท่งไม่มีหรือว่าไง
ครับทั้งแท่งแท่งหายไปหมดแล้ว
ผมขอเบอร์คุณแม่ครับเวลาเข้าทางผู้ใหญ่ดีกว่าครับผม
เฮ้ย
ต้อง
สวัสดี
สงสารน้องเขาหน่อยน้องยังเป็นเยาวชนอยู่
ไม่ใช่ เขามี
อ๋อ
เขามีลูกผู้หญิงอยู่อ๋อเสียดายนะ
อ๋อ